ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านก็วันนี้ก็ได้เดินทางมาร่วมสวดอภิธรรมศพกับ อาจารย์สมบัตินะคะ ก็คือก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือมีการวิญญาณมาแฝงร่างนะคะ ก็ มาแฝงร่างหาญาติพี่น้องก็ มีการให้โชคให้ลาภให้ตัวเลขมาฝากด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันนะคะ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ ให้มาเอาน้ำมันเลียงผานะคะ ของอาจารย์สมบัติ ก็อาจารย์โจ้ หลังจากอยู่แล้วก็คือให้มาเอาน้ำมันเลียงผา คือทางด้านของ วิญญาณนะเขาก็จะเป็นศิษย์ของอาจารย์อยู่แล้ว เขาก็ชอบน้ำมันเลียงผา ก็ทางญาติก็เล่าว่า อยากได้น้ำมันเลียงผาจะไปซื้อที่ตามเซเว่นหรือตามอะไรเขาก็ไม่เอานะคะ ตอนที่เขาป่วยเขาต้องการอันนี้ก็คือจะเอามาให้ทางวิญญาณที่เขา แฝงมาบอกอีกด้วยค่ะ เป็นบรรยากาศทางด้านข้างในนะคะ คลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
รับเขากองไปนำนะครับ
ฝนก็ตก ฝนตกตลอดเลยวันนี้น้องข้าวหอมก็ไม่ได้มาขอหวย ลืมล็อกรถ
หลังจากองค์การบริหารส่วนตำบลขุนหาญแล้วก็เป็นโรงพยาบาล ตำบลขุนหาญบ้านโคก
หิวข้าว เดี๋ยว ไปเอาบุญเอากุศลเลยบ้านเมืองกำลังมาทำให้ได้เอากินสุตะวันแต่ค่ะ
กินข้าวก็
กินกับยังกินกับยัง กินกับยังมาเช้ามาให้
นายกอบตขุนหาญ
เอาน้ำมันเลี้ยงหมาเอามาให้ใช้ เอากี่ขวด เอากี่ขวด
ต่อไปเป็นของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ
คนเดียวนะเพื่อหน่อยแถะ
ในหนึ่งละ
เดี๋ยวแม่เช้ามาให้กินกับยัง
จะไปเอาน้ำมันเลี้ยงขามาให้ในรถ
มึงบ่ต้องไปดอกแต่ผู้อื่น
แล้วก็ คุณหมอศิริพันธ์
เอาแว่นตา เออ
ห
นี่แว่นตาเพื่อนอยู่นั่นเอง
ขอบคุณครับการต่อไปเป็นเพื่อนร่วมรุ่นปี 2529 2529 ครับเพื่อนร่วมรุ่น โรงเรียนน่าจะรุ่งภูวิทยา
กระเป๋าไผ่
เป็นของรุ่งภูวิทยาครับเพื่อน คุณเปิ้ลหรือเปล่า
โอ้เป็นตาสวดมนต์กับโนเดอร์ไปเป็นอยู่กับ
ครับ
ไปอยู่ปุ่นบ่ไปอยู่กับ อาจารย์ไปอยู่กับอาจารย์บ่
ไปใช้กระไดนะคะ
อยู่กับ
เป็นรถหนูเด้อ
ไปใส่ก็ได้
ส่วนรุ่นของคนตายเนาะ ของใส่มีคุณนายท่านผู้ใหญ่บ้าน
หนู
คุณนายท่านผู้
มันเป็นเครื่องเย็น
โรงเรียนบ้านขุนหาญของเรานี่แหละครับโรงเรียนบ้านของเรานี่แหละเพื่อนกับผู้ตาย
คนหนาวเนาะ
เพื่อนร่วมรุ่น
เอาขนมบ่โอย
การ
เบิร์ดโตโตโตใส่แว่นตา
กับผู้
ย่านแต่น้องงามเลย
กับเพื่อนผู้รับไปนะครับ
เอ้ยเอ้ยงามเนาะไป
บ่เครียดไปแล้วเราไป สวดมนต์ภาวนา
นำโดย คุณนายท่านผู้ใหญ่เบิร์น
ใส่แว่นตายางโกรธเลยนะซื้อ โอ้ยยังคือแห้ง
เดี๋ยวไป
คณะต่อไปเป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ
เอาหอมหอมให้แน่
ผู้ใหญ่บ้าน
แค่เพิ่นบ่ดี
วันนี้ท่านผู้ใหญ่ก็มาหลายท่าน
อันใดของ
ช่วยท่านสารวัตร
ได้หมดแล้ว
แพทย์เป็น
เห็นบ่เพิ่นต้องเอาคือกัน
โอ้ย โอ้เครื่องส่งเพิ่นบ่ดี
เออเครื่องส่งเครื่อง
ครบบ่ละแฮง
ครบแล้วบ่ แม่นบ้านตัวนั้นแม่นบ้าขันบ่แม่นเอาตัวนี้
มันมืดตัวนี้ก็เอามัน
จะมี
เอาลองใส่นี่ฮะเบิ่งเบิ่งเอา
ผู้ใหญ่ทวีหรือว่าผู้ใหญ่เดิม
ใส่
ผู้ใหญ่ดำรงนะครับ
ปา
มีท่านผู้ใหญ่จวน
ดไป ไป
โอ้ยคืองามแท้
แม่เมียพลัง
เออเนี่ยฝรั่ง
คำปาย
ออกไปเด้อออกไปรับที่ละครเลย
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน
ขอขมา
มาขอขมา
ขอขมาป่า
ผู้ใหญ่บ้านขอบคุณนะครับ
แม่มันดาป่ารับแทนป่านางไห้
เมื่อแม่มันก็อะไรมันก็ให้
แค่นี้แหละ
โรงพยาบาลตั้งตาก็เป็นจะให้ลูก
แค่นี้แล้ว
เลยกินก๋วยจับก่อน
ผู้ที่ประสงค์มีไหมครับ
ขึ้นไม่น่าไปรับ รับพร อันน้ำมาถ่ายรูป
ลิปสติกมายิง โอ้ยงาม
ถ้าไม่มีก็ผมมีอยู่นะครับ เชิญครับ
คนงามประจำบ้านคุณหารไผลา
เอาน้ำ แม่จ๋าแกะน้ำมาหน่อย
ลองกล่องกินหมดเลย
หิวหิว
ไม่ได้ส่งแจ้ง
อร่อย
น้ำน้ำเด้อ น้ำอืดน้ำนับกระจึกมาห้าวก็ขึ้น
โอ้เปิดกินเฉพาะของ
เออขึ้นเฉพาะมาเพื่อ
โอ้คุณโยมมีแก่ เราไม่รู้
แต่มาห้าวไปเมื่อ
ก็เคยทำ
<laughs>
ดีธรรมดาโคตรดี พยาบาลเรื่อยมั่งนี่
ธาตุดินธาตุ
แม่นบอก
ผักหลังปลาเทียง
เออ
ธาตุน้
อู้สุดยอดเห็นว่าเขาคุยกัน กูก็เลยแบบเมื่อยเครียดเครียดแล้วเครียดหย่อนเลย
รวมแล้ว56เมตร
ย่างนึงก็ทำใจบ่ได้
เมื่อใดที่มัน
เป็นโหลกมัน
ความหวั่นไหวงานความดีหลาย เพียรละความโลภความโกรธความหลง
กินไปแล้วก็ ถ้าป่าอีกที
สวย
รุดรุดรุดมันแล้ว
รุดรุดเออกินน้ำก่อน
เดี๋ยวจะทากินน้ำก่อนจะทาไหม นี่นี่นี่อันสีแดงนี่อยู่นี่
กินน้ำก่อนถ้าก่อนกินน้ำมันจะลุก
เดี๋ยวติดคอกินน้ำ
แม่ เราคือจะได้
วิจิตรวันนี้สวยจังเลย สวย
วิจิตรแสงแก้ว โยมวิจิตรแสงแก้ว ก่อนละสังขาร
ทาปาก
ก็เคยได้
ทาปาก
ร่วมสร้างพระธาตุเกศแก้ว
ทาปากอยู่บ่เช็ดปากก่อน
ใส่ปากใส่ปากช้างสวยไว้ไว้
ทำบุญที่
ทาปากไหมทาปากไหม
แม่แม่เอียง
ซับๆซื่อๆเนาะ
กินแล้วก็ออกจากที่รับกินแล้วก็
วิจิตรแสงแก้วโยม
ทาปาก
เป็นยังเป็นพ่อบ่
นอนโดนกับเจ็บแล้ว
เสือแว่นไหน แว่นใส่บ่
ใช้แว่นบ่ ใช้แว่นบ่เคยงามปานใดบ่แน่บ่เห็นหน้าเห็นตา อันนี้ เอาแว่นเราสิงามแท้
จำเลยอ่ะ
ขอจำเลย โยมผู้มรณ
ที่นอนในเตียง จอคออยู่
หากแม้นว่าตกถูกแห่ง
มันเขียนด้วยมือเขียนได้ เอาลิปมาท่าหายท่าหาย
เป็นผู้สวรรค์
ต้องซื้อกันงามนั่นแหละต้องซื้อ
แม่มีความสุขดี
เขียนแป้งกับรีบท่าอย่างเดียวอยู่ในเตียง
โอ้เพิ่นให้มัดมือให้บ่
มันกันกัน
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะ
ก็เห็นเลยเอาจากที่สุดไปหาไปหาต้องบุญต้องกุศล
ได้ทุกข์ได้เจ็บปวดกับสังขารครั้งนี้นะพี่วิจิตรแสงแก้วเอ้ยเมื่อเราอยู่คนละภพภูมิแล้วขอให้น้อมนำสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพื่อจิตที่บริสุทธิ์และสู่แสงธรรมที่โดยชัดเจนด้วยเถิด
ยะถามณิโชติระโส ยะถา
บุญเต็มอยู่เด้อเด้อแต่งบุญให้แล้ว
สัมภโรโควินา
ไปถูกออกแล้ว
ไปจะไหนก็ไปเอาบุญ
ไปรับบุญเลย
รับบุญอ๋อดีจังเลย
อยากบอกแกว่าไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนพรุ่งนี้อย่าร้องไห้ตามร่างนะอย่าติดอย่า ขาดเพราะว่าเดี๋ยวใจมันจะตกนะให้ลอยตาม อากาศจิตจะเบาเป็นสังขาร
น้องก็ดีพระโลกเนาะว่าจะซอยยังไงให้หมดเถอะนะ
ให้มือดีอันสุดนอนน่ะ
เปิ้ลนั้นที่ไม่รู้ว่าหนูจะเอาน้ำมันเลียงผาเพื่อให้พี่เขาพี่ไม่รู้ตอนที่หนูแชทจริงๆ
คือมัน
งานก็แบบ
มันจำกัดมันไม่มีเวลาได้พิมพ์เพราะว่า
ใช่
แห้งนี่
แล้วพี่เองก็แบบไม่รู้เลยก็รอวันนั้น
อยากได้น้ำมันเลียงผา
ตอนที่ว่าโทรคุยกันอ่ะ ไม่รู้ว่าเปิ้ลเขาต้องการน้ำมันเลียงผาเพื่อให้พี่เขาอยากใช้นะ ทีนี้ทางนี้ก็งานเยอะมากเลยก็ไม่ได้เอาไปให้เขา แต่ว่า
อาทิตย์กว่าๆเกือบ2
45คณะ
เกือบ
เมื่อกี้จะเอามาให้เอาแค่อันเดียวเอง
ท่านเป็นอย่างสูง
เอารถไปจอดเป็นเพื่อน คือได้เห็นรถเป็นเพื่อน
145คณะ
มันนอนอ่ะมันนอนไม่หลับแต่ว่ามีครั้งหนึ่งที่ฝันแล้วไป
63คณะ
เรียกเขามาแทนก็จะคุยกันทุกวัน คุยทั้งที่ไม่รู้เรื่องจนข้างเตียงเขาถาม
นะครับคืนนี้ 145 รวมแล้วทั้ง 3 คืนนะครับ
ฟื้นแล้วเหรอ พี่เขาดีขึ้นแล้วเหรอ
พ่อแม่พี่น้องร่วมเป็นเจ้าภาพ
พูดทุกวันคุยกันทุกวัน
ทั้ง 3คืน245คณะ
เขาหนักรับรู้ที่เรา
ในนามตัวแทนของเจ้าภาพ
คุยทุกเรื่อง แต่ว่าเขาหาทางกลับไม่ได้
ทุกสายทุกคณะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
น้องจอย
มันงงแล้วหาทางกลับ
ขนลุก
มาร่วมงานนะครับ
ขนลุก
วันหนึ่ง
ไม่
ได้นอนหลายวัน
มืออื่นนะครับ
วันหนึ่งฟันหลุดหมดปาก
พระคุณท่าน สันเพลเศร้าเสร็จ
ขอหมอเข้าก่อนเวลา หมอให้เข้า7 โมง
อาหารเสร็จนะครับ
ขอเข้าก่อนเวลาเข้าไป เหมือนที่เราฝัน ปัสสาวะแกเป็นเลือดหมดเลย ก็เลยบอกว่า
เศร้าเสร็จ
ไม่ไหวแล้ว
ทำพิธีเคลื่อน
เอากลับวันนั้นเลย
ขอกราบเรียนเชิญนะครับญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมส่งสการดวงวิญญาณ
มาแป๊บหนึ่ง
ร่วมกันนะครับประชุมเพลิงอยู่ที่
ไม่มีอะไรคือหลับ
แกไป
เมรุวัด
แกไปได้ แกไม่เคยไปเจอเลย
ใส่ชุดขาว
นะครับ
มาบอก
นั้นนะครับ
อาจารย์
คือการ
ไปก่อนนะ แกก็มา
แต่เขาเจอกันใช่ไหมคะ
ใส่ชุด
ใจไปด้วยกัน
เขาเจอกันใช่ไหมคะแม่กับลูกเขา
มาเจอ
ใช่อาจารย์ก็บอกว่า
พอดีวันนั้นสวดมนต์แค่สองคน
ทำไมพูด
อาจารย์เขา
ไปแล้ว
ไปเทใส่ต้นไม้นะ ไปเทใส่ต้นไม้นะ
นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะถวายตรงนี้นะครับก็จะขอชุดใหญ่ก่อนนะครับ ชุดจากวัดป่าประชาสามัคคีก่อนครับ
เป็นตัวเลข ที่มาในงาน
เลขอาจารย์ เลขอาจารย์สมบัติอย่างนี้แหละทำมาก็เลขอาจารย์
มาจาก
เห็นพูดไหนมีแหงเด้อมีแหงรับรู้เด้อยังอยู่ของใด
เลข เป็นตัวเดียวกันที่อาจารย์ทำไว้
คนสบายเลย
อ๋อที่ให้ดูกระดาษนั่นเหรอคะ
เลขอาจารย์เลขที่ให้ค่ะ ร่วมทำบุญ
แล้วก็มาร่วมงาน
อาจารย์เลย
มาร่วมงานขาวด
ลืมใส่ว่าเดี๋ยวเราลืม
ตอนแรกคิดว่าเพิ่นเป็นคนจอยเนาะเพิ่นป่วย
ำเป็นตัวเลขนี้นะคะ
พ่อเอามาพ่อเพิ่นว่า
ขอบคุณ
คิดว่าอยาก
วัดป่าประชาสามัคคีนะครับ
บ่ยุบ
คณะต่อไป
อาจารย์
โดย พระอาจารย์พระธิการจิรวัฒน์ทิตสีโล นะครับ มีท่านสารวัตรนิรัตน์จิตรพงศ์เป็นผู้ถวายแทนนะครับ ลำดับต่อไปเป็นขององค์การบริหารส่วนตำบล
ก็เป็นการผูกสายสิญจน์กันไว้นะคะ ไม่ให้แฝงได้ง่ายๆ เพราะว่าพี่เขาจะเป็นคนที่วิญญาณค่อนข้างแฝงได้ง่าย เหมือนคนมีเซนส์นะคะ วิญญาณสามารถแทรกสามารถผ่านได้ง่าย
มันแช่หากัน
ก็เดินมาเอาน้ำมันเลียงผาอีกรอบนะคะ ก็ทุกคนก็จะสั่งกันเยอะ ถ้าท่านใดสนใจก็สั่งได้นะคะ แอดไลน์มาเลย ที่ 0992234838 ค่ะ น้ำมันเลียงผาของท่านอาจารย์สมบัตินะคะ